โอ้โห รถใหญ่กว่าคนอีก
ไงโอ้ มันแบบว่าใหญ่กว่าหนูเลยใช่ป่ะ
โคตรใหญ่
โห นี่เพื่อนๆ มากับ Harley Davidson อีกแล้วนะ Lowrider S นะ นะเพื่อนๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี Vivid Black อย่างนี้เลย โอ้โห ไม่หนึ่งหมื่นสองพันโลนะเพื่อนๆ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมา
อุ้ย อะไรมา
อะไรมา
โอ้ เทเกิน นะโอ้โห คันนี้นะเดิมๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เครื่องนี้ เออร้อยสิบสี่คิวบิกนะเพื่อนๆ เท่ากับ พันแปดหรือเปล่าพันแปดซีซีป่ะพันแปดร้อยอะนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห สวยๆเลยคันนี้นะ
สวยเนาะ
โห ใหม่ๆ แบบว่า มือหนึ่งเลยนะ
แพงไหมคันนี้
เอ้ยไม่ใช่มือหนึ่งดิ มือสองแต่มือเดียว คันนี้นะราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเพื่อนใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่กับแป้งผอมแห้งแต่แรงดีนะ